โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ สร้างรหัสผ่าน ก็คือการสร้างรหัสนะครับให้เฉพาะนักเรียนที่มีรหัสเท่านั้นถึงสามารถที่จะเข้ามาทำข้อสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form นะครับวิธีการแรกนะครับเราก็สร้างฟอร์มขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ เพิ่มคำถามลงไปนะครับก็คือ คำถามก็คือเราอาจจะนักเรียนจะต้องกรอกรหัสก่อนนะครับถึงสามารถที่จะ เข้าไปทำแบบทดสอบได้นะครับ รหัสผ่าน รหัสเข้าสอบดีกว่านะครับเข้าสอบ แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราติ๊กคำว่าจำเป็นด้วยนะครับจำเป็นหมายความว่าถ้าเกิดว่า นักเรียน ไม่กรอก ก็ไม่สามารถที่จะไปทำข้อสอบได้ นะครับเว้นแต่นักเรียนกรอกแล้วนะครับ แต่รหัสผ่านไม่ถูกก็ไม่สามารถเข้าไปทำได้นะครับแต่ถ้ากรอกถูกรหัสผ่านมันก็จะสามารถที่จะเข้าไปทำข้อสอบได้นะครับอันนี้คือรหัสเข้าสอบสมมติว่าต่อมานะครับเราจะทำการสร้างรหัสก็คือให้เราไปตรงนี้นะครับ ตรง3จุดตรงนี้นะครับ3จุดคลิกครับแล้วเลือกคำว่าการตรวจสอบการตอบกลับ นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็นตัวเลขนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น เท่ากับ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งรหัสผ่าน สมมติว่าจะเอา1 2 3 4กำหนดข้อความแสดงข้อผิดพลาดหมายความว่าถ้าเกิดว่านักเรียนกรอกรหัส1 2 3 4 5จะให้มันขึ้นข้อความว่าอะไร นะ อาจจะ ขึ้นข้อความว่าให้ไปติดต่อครูประจำชั้นเพื่อขอรหัสผ่านใหม่อะไรประมาณนี้ นี่คือเฉพาะแสดงข้อความข้อผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ ผมจะทำการเพิ่มส่วนนะเพิ่มส่วนลงมานะครับก็คือ เพิ่มส่วนให้ไปตอบคำถามหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือแบบถ้าเกิดว่าใส่รหัสผ่านไปแล้วก็อาจจะให้ไปทำแบบทดสอบ5ข้ออะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเข้าหน้าแรกไม่ได้เนี่ยมันก็จะไปส่วนที่2ไม่ได้นะครับทดสอบดูนะครับตอนนี้รหัสก็คืออะไรครับ1 2 3 4โอเคนะครับทีนี้ลองแสดงตัวอย่างดูครับ รหัสเข้าสอบสมมติว่า บางคนอาจจะไม่รู้อาจจะมาใส่1 2 3 4 5 6 7แล้วกดถัดไปปรากฏว่า เนี่ยมันบอกว่าต้องเป็นตัวเลขเท่ากับ1 2 3 4อะไรประมาณนี้ นะครับนักเรียนก็ต้องใส่ใหม่นะครับ1 2 3 4แล้วกดถัดไป ถึงจะมาส่วนที่ 2 ได้ นะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการ สร้างรหัส เพื่อที่จะเข้าสอบใน Google Form นะครับจริงๆ เท่ากับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องเท่ากับก็ได้อาจจะ เป็นตัวเลขนะครับ ถ้ามากกว่า ลองดูมากกว่าดูครับ4ลองแดงตัวอย่างดูครับ1 2กดถัดไปต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่า1 2 3 4 3 4แล้วก็กดถัดไป ได้ไหมครับไม่ได้ ย้อนกลับมาคืนมากกว่า1 2 3 4ก็อาจจะเป็น5แบบนี้ นะครับคือจริงๆมันไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราจะกำหนดว่าเราจะให้มัน ประมาณไหน นะครับมากกว่าหรือเท่ากับหรือระหว่าง เลข1กับเลข2อะไรเนี่ย ผมลองเป็นตัวเลขดูนะ ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยก็คือ กรอกเฉพาะเลข1กดถัดไปมันก็ได้แล้ว โอเค นะครับ ถ้าลองเป็น มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่า น่าจะเท่ากับนี่แหละครับเป็นการกำหนดตัวเลขที่โอเคแล้วนะครับ 2 3 4 5 6 7ติดผมจะให้มันแสดงเวลานักเรียนตอบผิดติดต่อครูผู้สอน เพื่อ ขอรหัส ผ่าน เข้าสอบ เสร็จแล้วนะครับก็ ลองแสดงตัวอย่างดูครับ สมมติว่าใส่แค่1 2 3 1 2 3แล้วก็กดถัดไปปรากฏว่าเนี่ย ให้ติดต่อครูผู้สอนเพื่อขอรับรหัสผ่านเข้าสอบ ถ้าเกิดว่านักเรียนคนนี้บอกว่าครูขาหนูเข้ารหัสผ่านเข้าสอบไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาติดต่อครูผู้สอนครูผู้สอนก็ให้รหัสผ่านที่ถูกต้องไปก็คือ1 ถึง 7ใช่ไหมครับ นักเรียนก็มากรอก1 2 3 4 5 6 7ถึงจะเข้าสอบได้ลองดูครับ โอเคเห็นไหมครับก็ นะครับประมาณนี้นะครับ จริงๆเรากำหนดรหัสผ่านแล้วเราก็ต้องมา ใส่ ใส่กำหนดข้อความนะครับว่า ให้แสดงข้อผิดพลาดอะไร นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลองไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมว่าไม่น่าจะยากสำหรับ คนที่กำลังจะทำข้อสอบ ออนไลน์แบบ ต้องใส่รหัสผ่านก่อน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ